สนับสนุนโดย Snail สนับสนุนโดย Triple X
Men Swing นะครับ สนับสนุนโดย Golfing Ground Performance Center ครับ และวันนี้อยู่กับโปรปาล์มครับ สวัสดีครับโปรปาล์ม
สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้มีวงสวิงของนักกอล์ฟท่านไหนมา analyze ครับ
ก็ต้องบอกว่าสวิงของท่านนี้นี่ก็เป็นนักกอล์ฟมือใหม่
อือฮึ
ที่เพิ่งเรียนกอล์ฟไปได้แค่ 10 ชั่วโมง
10 ชั่วโมง แล้ววันนี้เขามีปัญหาอะไรโปรปาล์ม
ใช่ครับ ก็ต้องบอกว่าหลังจากที่เรียนจบไปแล้ว 10 ชั่วโมงอะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตอนนี้ปรากฏว่าตีเป็นคนที่ค่อนข้างแข็งแรงก่อน
พลังเยอะ
เป็นคนพลังเยอะมากนะครับ
อ่า
เล่นฟิตเนสเล่นอะไรอย่างสม่ำเสมอ
อือหือ
ทีนี้พอมาตีกอล์ฟสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ พอเริ่มตั้งวงสวิงได้ครับ แล้วเริ่มตีเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสังเกตว่าวงสวิงที่เขาเริ่มตีได้ตอนนี้ครับ จะเห็นได้ถ้าดูภาพนี้ก็คงไม่เห็นอะไรนะเงี้ยเราดูไปปุ๊บเนี่ยก็ไม่มีอะไร
โอ้โห ดูแล้วแต่ถ้า slow motion ปุ๊บ
แต่ถ้า slow motion ดูปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนี่ครับเป็นนักกอล์ฟที่แข็งแรง เวลาขึ้นไปเนี่ยพยายามที่จะตีด้วยแรงครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ การหมุนตัวที่มากเกินไป
มากเกินไป
แล้วไม้ก็จะ over swing อะไรเงี้ยครับ
อ๋อเรียกว่าเป็นปัญหาของนักกอล์ฟ
ใช่
หลายๆคน ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มือเก่า
ใช่
overswing
ใช่เพราะเนื่องจากว่าอยากตีไกล
โอ้โหอันนี้สายแข็งแรงสายฟิตเนสเนี่ยเรียกว่ามีเท่าไหร่ต้องใส่เต็มถัง
ใช่ ถูกแล้วยิ่งมาเรียนกับโปรที่ตีไกลอีกโอ้โหทีนี้
โอ้โห มาเรียนกับโปรบาม
สนุกกันเลยทีเดียวเชียว
โอ้โหตอนแรกดูโปรตีไอ้ยาต้องบิดต้องเอาหน่อย
ใช่ครับ
เรียบร้อยเลย overswing
ใช่ ใช่เพราะปัญหาของเขาก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับ ก็พอ over swing เนี่ยสิ่งที่ตามมาคือบางลูกก็ตีได้ไกล ต้องบอกว่าเหล็ก7เรียนไป 10 ครั้งเนี่ยผมยังตกใจเลย ตีไปได้ประมาณ 160 170
เอาละ อีกนิดนึงเดี๋ยวมีผู้ท้าชิงโปรปาล์มนะเนี่ย
ใช่ครับซึ่งตอนนี้ผมต้องบอกว่าผมเองก็ตกใจครับ
เออ
แต่พอพี่เขาตีเนี่ยสิ่งที่เกิดพอเรามาลงรายละเอียดดูจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่เกิดความไม่สม่ำเสมอไม่แม่นยำอะไรเงี้ยก็เลยคุยกัน
เออ อืม อ่า ไอ้ลูกโดนดีนี่ก็โอ้โหดี
โหไกลไกลมากเขาเองยังไม่เชื่อตัวเองแล้วว่าโอ้ยตีได้ถึงขนาดนี้เลยโปรอะไรเงี้ยครับแต่พอเรามาเจาะลึกของสวิงเนี่ยบางทีครับการหมุนตัวที่มากเกินไปมันก็ส่งผลเหมือนกันนะครับ
ไกลระเบิด อือหือ
เพราะฉะนั้นอย่างสวิงนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อย่างสวิงของพี่ท่านนี้ก็คือถ้าดูอย่างเงี้ยถ้าผมขีดอย่างเงี้ยก็ ดูเหมือนไม่มีอะไรนะ พอตอนเริ่มขึ้นไปอะไรเงี้ย address อะไรเงี้ยดูดีหมดเลยครับ
address อะไรก็ดูดีนะ
แต่ว่าตอน back swing เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ แกนลำตัวนะครับที่เราขีดอยู่ปุ๊บเวลา back swing ขึ้นไปเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ นี่ครับไม้ over swing เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าหลังเนี่ยด้านขวาเราจะเห็นด้วยปกติเนี่ยถ้ากอล์ฟสวิงที่ดีเนี่ยเราจะไม่ควรเห็นหลังด้านขวา
โอ้โห
เพราะฉะนั้นพอสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแล้วพอหมุนสวิงเยอะก็เหมือนน้ำหนักเนี่ยมันจะ
ครับ
reverse ไปทางด้านซ้าย
ครับ
เยอะกว่าปกติอะไรเงี้ยครับ
อือหือ
ซึ่งมันก็มีผลทำให้เวลาที่sequence ตอนลงมาสิ่งที่เกิดการออกแรงขึ้นก็คือเริ่มจากแขนแล้วก็มือมาเป็นหลัก
อ่า โอ้โห
ใช่ เนี่ยอย่างถ้าเราดูภาพก็จะเห็นได้ว่าแรงที่ออกครับจะเริ่มมาเนี่ยมาจากข้างบนละ ภาพเนี่ยที่เราดูอย่างเงี้ยเหมือนสะโพกมานะแต่วันนี้ที่ผมใช้ก็คือผมใช้เครื่อง K-Code เป็นตัววัด
ครับ
นะครับซึ่งปรากฏว่าภาพที่เห็นก็คือ เขาเนี่ยใช้แขนกับมือลงมาก่อน
อ่าฮะ
มันก็เลยทำให้การตีของเขาเนี่ยไม่แม่นยำเท่าที่ควรอะไรเงี้ยครับเนี่ยอย่าง follow through ปุ๊บ impact เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือใช้มือเห็นไหมแขนซ้ายงอหน้าไม้ปิดอะไรอย่างเงี้ยครับ timing ของการที่ เปิดสะโพกกับ release ข้อมือเนี่ยมันก็ไม่
ครับ
match ละเพราะเนื่องจากว่าการขึ้น backswing ที่มากจนเกินไปอะไรเงี้ยครับ
โอ้โหอันนี้ แล้ว ตอนนี้เนี่ยโปรบามแก้มาเนี่ยเรานักกอล์ฟที่เรียกว่าเหมือนกับหัดตอนอายุค่อนข้างเยอะเนอะแล้วก็ความยืดหยุ่นไม่เยอะอย่างนี้
ครับ
โปรบามเรียกว่าแก้ไขยังไงครับ
อย่างแรกครับผมก็จะแนะนำให้วิธีการฝึกก่อนว่าความยืดหยุ่นของร่างกายต้องทำยังไงก่อนนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยนักกอล์ฟมักจะ
อือฮึ ครับ
บางทีหูอยากตีไกลเล่นฟิตเนสอย่างเดียว
อ่า
ฟึบฟึบฟึบแต่หารู้ไหมว่ากอล์ฟไม่ได้ต้องการความแข็งแรงอย่างเดียวความยืดหยุ่นก็ต้องการเพราะฉะนั้นอย่างเคสนี้ผมก็ต้องแนะนำให้ไปยืดเหยียดร่างกายเพิ่มเติมด้วยนะครับ
อ่า อื ม อือฮึ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่างวันนี้ผมก็ใช้ตัว K-Code ในเป็นตัวฝึกนะครับที่ทำให้วงสวิงของเขาเนี่ยหมุนได้พอดีมากขึ้นอย่างเช่นอย่างภาพนี้เราจะเห็นว่าผมให้ขึ้นค้างไว้
อ่า
เขาจะมีความรู้สึกที่ว่าผมให้ turn ตัวสังเกตครับภาพนี้เขาจะผมให้เข้าขึ้นค้างไว้เนี่ยแล้วจะเห็นว่า ด้านหลังของเขาเนี่ย จะมีการหมุนที่พอดีมากขึ้นนะครับฉะนั้นถ้าเราสังเกตดีๆก็จะไม่เห็นหลังด้านขวามากจนเกินไปนะครับ
อ่าครับผม อ่า
เพราะในมุมนี้เวลาที่เขาขึ้นไม้สิ่งที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับแนวไม้เนี่ยก็จะไม่คอสไปด้านหน้าละเริ่มจะชี้ไปด้านหลังละ
ครับ
อย่างภาพด้านนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้อย่างเราเห็นใช่ไหมครับเพราะการขึ้น backswing ที่ดีเนี่ยควรจะหมุนตัวในเท่าที่ ทำได้
อือฮึ
นะครับไม่หมุนมากจนเกินไปเพราะฉะนั้นพอเขาลงอย่างนี้ได้ปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตอน downswing ของเขาเนี่ย ก็จะสามารถที่จะใช้ช่วงล่างนะครับเริ่มจากช่วงล่างมาเราจะเห็นได้ว่าช่วงล่างเขาเนี่ย มีการเคลื่อนไหวลงมาก่อน
อือฮึ
นะครับก่อนที่จะตีบอล ภาพนี้ นะครับ ซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่า พอที่ จุดเนี้ยพอนักกอล์ฟทำได้ปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความแม่นยำในการเข้าบอล
อ่าฮะ
นะครับความแม่นยำในการเข้าบอลแล้วก็ ในเรื่องของระยะเองเนี่ยมันเป็นระยะที่ต้องบอกว่าไม่ได้ไกลเวอร์แต่มันไกลเท่าที่มันทำได้ละจริงๆแล้วศักยภาพตอนนี้มีละก็คือทำได้เป๊ะๆละซึ่งก็จะทำได้บ่อยขึ้นอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นแบบฝึกเหล่านี้ต้องบอกว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาในการฝึกสำหรับตัวท่านนี้เองนะครับหรือว่า
ศักยภาพตอนนี้มี อ่า ครับ ครับ
แม้กระทั่งนักกอล์ฟหลายๆคนที่พยายามจะขึ้นไม้ให้ไกลขึ้นถ้าใครได้ใส่ K-Code เนี่ยมันก็จะมีต้องบอกว่ามันเป็น มันมีองศาในการหมุนที่พอดีอะครับเพราะฉะนั้นพอเราได้ใส่แล้วเราได้ฝึกแบบนี้บ่อยๆสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือวงสวิงเนี่ยก็จะมีสมรรถนะที่ต้องบอกว่าเสถียรมากขึ้นนะครับมันไม่ได้แบบ
อ่า ต้องบอกอย่างนี้นะว่าเหมือนกับเดี๋ยวนี้เนี่ยเรียกว่าวิทยาศาสตร์การกีฬาแล้วฮะแล้วก็ที่ Golfing Ground Performance Center เนี่ยเรียกว่ามีเครื่องมือเครื่องไม้ที่เรียกว่าพิเศษแล้วกัน
ใช่ครับ
นะฮะสามารถรู้ได้ว่า ตอนนี้เนี่ยเราผิดกี่องศาแล้วจริงๆเนี่ยเครื่อง K-Coach ที่ว่าเนี่ยสามารถเอาเราไปเปรียบเทียบนะฮะกับวงสวิงของโปร
โว้ใช่ต้องบอกว่าเป็น
ใน PGA Tour ได้
PGA ทัวร์เลยนะครับซึ่งเขาก็จะรู้ว่าเฉลี่ยของ PGA ทัวร์เนี่ยหมุนประมาณเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่
มันควรจะอยู่ประมาณเท่านี้เท่านี้แล้วเราอยู่ในช่วงนั้นหรือเปล่านะครับถ้าเกิดป่กติเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหไม่มีเครื่องตัวนี้เนี่ยก็บางทีแก้ก็แก้ลำบากแต่ตัวนี้เนี่ยหลังจากเข้าเครื่อง
ใช
K-Coach เนี่ยก็สามารถเรียกว่าพัฒนาตัวเองได้เหมือนกับเรารู้แล้วว่าเราผิดตรงไหนผิดจากอะไรเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผมยังไงวันนี้เนี่ยต้องขอบคุณโปรบามากๆนะสำหรับการเรียกว่ามาวิเคราะห์วงสวิงของนักกอล์ฟท่านนี้ครับยังไงขอบคุณโปรบามครับ
ครับขอบคุณครับ
สนับสนุนโดย Snail สนับสนุนโดย Air Shirt
Our new PXG Gen 3 irons are the best irons we've ever made by a long shot. Powered by our new Impact Reactor, Gen 3s deliver game-changing distance, outstanding accuracy, with a feel so soft it's like spreading warm butter on a hot biscuit. Oh my! Sold only at PXG stores, fitting studios, and PXG.com. PXG, nobody makes golf clubs the way we do, period.
กลับมาอีกครั้งกับแมตช์การแข่งขันกอล์ฟการกุศลสุดยิ่งใหญ่ Art of Golf Invitation Charity 2020 ครั้งที่ 3 แล้ว โดยจะระเบิดความมันกันในวันจันทร์ที่ 23 มีนาคม 2563 ณ ราชพฤกษ์คลับ สนามกอล์ฟระดับ 5 ดาว ร่วมทำบุญและรับของรางวัลแบรนด์ชั้นนำโดย Art of Golf สมัครได้แล้วตั้งแต่วันนี้เพียงท่านละ 9,900 บาท และพิเศษสมัครยกก๊วนเพียง 38,000 บาทเท่านั้น รับกรีนฟรี แคดดี้ รถกอล์ฟ อาหารสองมื้อ พร้อมงานเลี้ยงช่วงเย็น และของที่ระลึกระดับพรีเมียม เสื้อและหมวกจากอาโต ลูกกอล์ฟสเนล cover พัตเตอร์เบตตินาดี รวมมูลค่ามากกว่า 10,000 บาท สมัครด่วนมีจำนวนจำกัด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Instagram Line และเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นบนหน้าจอ แล้วมาร่วมทำบุญด้วยกันกับ Art of Golf Invitation Charity 2020